Viewfinder วันนี้จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปสัมผัสทะเลสาบขนาดใหญ่ของเมืองไทย บุกป่าเขาลำเนาไพรค้นหาสัตว์ป่าที่หาดูได้ยาก แต่สามารถพบเห็นได้ง่ายที่นี่ เขื่อนรัชประภา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เตรียมตัวออกเดินทางไปผจญภัยสุดขอบฟ้า ค้นหาดินแดนสวรรค์ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริง ในรายการ Viewfinder วันนี้ครับ แน่นอนนะครับว่าเป้าหมายการเดินทางของเราในวันนี้เป็นอีกหนึ่งจังหวัดทางตอนใต้ของประเทศไทย ที่นี่เต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรและยังเป็นเส้นทางที่เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการเดินทางแบบ adventure อีกด้วยนะครับ ทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ว่านี้ก็คือเขื่อนรัชประภา หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อเรียกที่ว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน รับรองครับว่าที่นี่มีเรื่องราวมากมายที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Viewfinder อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมกลับมาที่เขื่อนราชประภาครับ เรากลับมาที่นี่กันเป็นครั้งที่ สาม แล้ว ครั้งแรกเนี่ยผมมากับน้องโบวี่ไปที่กุ้ยหลินเมืองไทย มาครั้งที่สองเนี่ยผมมากับ Breitling Jet Team ครับ มาบันทึกภาพประวัติศาสตร์ กลับมาในครั้งนี้ครับ เราจะเข้าไปยังจุดที่มีความลึกที่สุดของเขื่อนราชประภา ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีฝูงกระทิงอาศัยอยู่ เราจะไปสำรวจดูกันว่ามีจริงหรือเปล่า แล้วเขาบอกว่าเขื่อนแห่งนี้เนี่ยนะครับมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ นอกจากทัศนียภาพที่สวยงามแล้ว ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่ามากมาย ไปสำรวจกันครับกับ Viewfinder ในวันนี้ครับ
สำหรับกระทิงนะครับนับว่าเป็นสัตว์ป่าที่พบเห็นได้ยากเนื่องจากชอบอาศัยอยู่ในพื้นป่าลึกตามแนวป่าทุ่งหญ้าและป่าภูเขาในปัจจุบันกระทิงป่าได้มีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับจากการถูกตามล่าและก็สูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยนั่นเองครับ
ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ในจุดที่เขาชื่อว่าประตูสู่กุ้ยหลินเมืองไทยนะครับ ก็จะเป็นช่องเขาหินปูน เราจะทะลุเข้าไปทางด้านใน ตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นจุดที่สวยที่สุดของเขื่อนในเมืองไทยเลยครับ ผมว่าไม่มีเขื่อนไหนในประเทศไทยที่มีความสวยงามเท่านี้ครับ ถ้ามีโอกาสต้องมาดูฮะ
ความงดงามของธรรมชาติที่โลกเนรมิตไว้ถูกซ่อนตัวอยู่หลังหุบเขาของเขื่อนรัชประภา หรือที่นักท่องเที่ยวต่างเรียกพ้องเสียงกันว่า ประตูสู่กุ้ยหลินเมืองไทย สถานที่แห่งนี้แหละครับ ที่ใครๆต่างยกย่องว่ามีทัศนียภาพที่มีความสวยงามไม่แพ้ที่ใดในโลกเลยก็ว่าได้ครับ
ประโยชน์ของการสร้างเขื่อนเนี่ยนะครับ มันก็มีมากมายอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราได้แหล่งท่องเที่ยวใหม่เกิดขึ้นนะครับ มีทัศนียภาพที่สวยงามและรวมไปถึงในเรื่องของการเกษตร เราก็สามารถเก็บน้ำเนี่ยไว้ใช้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี รวมไปถึงการผลิตกระแสไฟฟ้า แต่ผลเสียก็มีมากมายเช่นกันนะครับ เพราะว่าเมื่อเรานะครับเริ่มมากั้นน้ำแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราสูญเสียก็คือผืนป่าอันยิ่งใหญ่ รวมไปถึงสัตว์ป่า อย่างที่เราเคยเห็นภาพจำของเราเนี่ยนะครับ เป็นภาพของคุณสืบนาคเสถียรกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ได้มาช่วยชีวิตกวางนะครับ ซึ่งถูกน้ำท่วมนะครับ ท่านก็มาช่วยปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจเอาไว้ อันนั้นก็เป็นภาพจำของเรานะครับ ที่ว่าชีวิตสัตว์ป่ามากมายที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีที่อยู่อาศัย วันนี้ Viewfinder ก็เลยจะเดินทางไปยังคลองแสง ซึ่งเป็นต้นน้ำของเขื่อนรัชประภา ไปพิสูจน์กันให้เห็นเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยความอุดมสมบูรณ์ได้กลับมาเยือนที่นี่อีกครั้งหนึ่ง มีสัตว์ป่ามากมาย และเป็นผืนป่าดิบชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยแห่งหนึ่งครับ ที่ข้างหน้าของเราเนี่ยนะครับเป็นไฮไลท์เลยนั่นก็คือต้นน้ำคลองแสงนะครับ ซึ่งจะเป็นแพห้าร้อยไร่ใหม่ ข้างในเนี่ยก็จะมีจุดชมวิวไกรสอนรวมไปถึงมีจุดที่เราสามารถไปชมกระทิงและสัตว์ป่ามากมายอยู่ในนั้น เป็นไฮไลท์ของทริปนี้ครับ แต่ผมว่าบริเวณเขาตาแจ้อันนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากๆ ถ้าเผื่อใครที่ขับเรือผ่านมานะครับนั่งเรือผ่านมาผมว่าให้เขาแวะแล้วเราก็ขึ้นมาเที่ยวเล่นของผมเนี่ยนะครับผมว่าเป็น มันสุดยอดอ่ะเขาบอกว่าเป็นรายการแรกด้วยที่ได้มาถ่ายแบบนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับพี่เบิ้มสวัสดีครับพี่เบิ้มนี่เจ้าของแพห้าร้อยไร่
สวัสดีครับ ครับผม
เป็นคนที่นี่หมายถึงว่าเกิดแสดงว่าเห็นเขื่อนนี้มาตั้งแต่ยังไม่เป็นเขื่อนไหมเป็นเป็นแม่น้ำไหม
ตั้งแต่กำเนิดเลย ครับ ตั้งแต่แรกตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ครับ เป็นคลองแสงครับเป็นคลอง
คลองแสงโอ้แล้วปัจจุบันนี้พอว่าเป็นเขื่อนแบบนี้เนี่ย สัตว์เขายังมีที่อยู่เหมือนเดิมไหมครับพี่
ก็คือบริเวณรอบๆแพห้าร้อยไร่เรานะฮะ
ครับ
ประมาณสัก สิบห้า นาทีจากแพเราไปเนี่ย
ครับ
นิตยสาร Lonely Planet นิตยสารระดับโลกนะครับ
ครับ
ขนานนามบริเวณรอบๆตรงนี้ว่า Jurassic Park นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะสามารถเห็นกระทิงกวางช้างสมเสร็จได้โดยง่ายทุกวันแต่ล่องเรือนะ
ฮะ หมายความว่าผมพรุ่งนี้พรุ่งพรุ่งนี้นี่ผมล่องเรือเข้ามานี่ผมมีโอกาสเห็นแน่นอน
เอาเป็นว่าขออนุญาตก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ เพราะมันเป็นสัตว์ป่า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่อย่างไรก็เจอแน่แต่จะเป็นชนิดไหนบ้าง
อ๋อ ครับ
นอกจากได้ดูสัตว์แล้ว สัตว์ถือว่าเป็นกำไร พื้นที่ตรงนั้นนะครับ ผืนน้ำเขียวใสและต้นไม้เขียวชุ่ม
โอ้โห
ล่องเรือไปเย็นป่าและจะกลับสู่คำว่าธรรมชาติ
โอ้โห เอ้า ก่อนธรรมชาติ
ทานข้าวก่อนดีกว่าพี่
กินปลาก่อนนะพี่ ไปแล้ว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 
พอพี่ผ่านปั๊บนะความร้อนจะมันจะผ่านปั๊บมันจะรู้สึกตัวทันทีเลย
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max V-Cross การบินไทย น้ำดื่มสิงห์